สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งก็จะพาพี่น้อง มาชมแปลงนาที่หมักด้วยสารเทนเดอร์ของเรานะครับเป็นสารย่อยสลายฟางข้าว ผลิตจากจุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นไม่มีสารเคมีไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้อง วันนี้เรามาดูกันครับหลังจากที่เราหมักไว้แล้วนะครับ สี่ห้า วันนะครับประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันเราก็มา ใช้รถนะครับ พลิกหน้าดินนะครับล่าไถกลบหรือย่ำฟางตีดินอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ฟางนั้นหล่นลงไปใต้ดินนะครับ เมื่อปั่นดินให้ดินฟุ้งกระจายเม็ดข้าวดีดที่หล่นอยู่ใต้ดินก็จะลอยขึ้นมาเพื่อทำการหมักต่ออีกสามวันถึงห้าวันย่อยเกลี้ยงเลยครับ
สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวจุฑาลักษณ์พันพระค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มะเหมี่ยวอยู่ที่ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนของการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็วัชพืชต่างๆที่อยู่ในนาข้าวของเรานะคะ ว่าจะมีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้าง ฟางข้าวไม่ต้องเผานะคะ เราจะใช้หมักฟางข้าวเพื่อทำปุ๋ย แล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้กับทุ่งนาของเรานะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการหมักย่อยสลายฟางข้าวนะคะกำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง แล้วก็พวกหญ้าวัชพืชต่างๆนะคะ เอาน้ำใส่ในนาข้าวเลยค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำ ท่วมฟางนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดตาม การย่ำฟาง แล้วก็ฉีด เทนเดอร์นะคะ เพื่อทำการหมัก ย่อยสลายฟางข้าวค่ะ จะได้กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็วัชพืชต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวจุฑาลักษณ์พันพระค่ะ วันนี้มะเหมี่ยวอยู่ที่บางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มะเหมี่ยวมาติดตามหลังจากที่เราฉีดเทนเดอร์สารย่อยสลายฟางข้าวกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าทุกชนิดในนาข้าวของเราแล้วนะคะ นี่คือขั้นตอนของการกลับหน้าดินนะคะ หลังจากที่เรา ฉีดพ่นเทนเดอร์สารย่อยสลายฟางข้าวไปได้ประมาณห้าวันแล้วนะคะ เราก็จะมากลับหน้าดินเพื่อที่จะเอาเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งที่อยู่ข้างล่าง กลับขึ้นมาข้างบนเพื่อทำการย่อยสลาย ต่อไปนะคะ จะได้เป็นการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งและก็หญ้าวัชพืชทุกชนิดในนาข้าวของเราค่ะ
หลังจากนั้นให้หมักต่อไปอีก สามถึงห้า วัน เพื่อย่อยเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งให้หมดไป ครบสิบวันพอดีเราก็สามารถทำเทือกชักร่องหว่านข้าวได้เลยครับพี่น้อง